สบายดีมาพบกันอีกแล้วกับ Trip I Go ซึ่งมาพบกันมื้อนี้เป็นมื้อที่สองของข่อยเนาะอยู่ที่ประเทศ Philippines แต่เดี๋ยวนี้ข่อยอยู่ที่มะนิลาเนาะอยู่นครหลวงของประเทศ Philippines เลย ซึ่งข่อยจะไปอ่าเที่ยวสถานที่อ่าต่างๆ อยู่ในเขตในเมืองอันนี้แหละอยู่ในตัวเมืองของ Philippines เนาะแต่ข่อยต้องย่างออกจากโรงแรมนี้ไปอ่าขึ้นรถอ่าเขาเอิ้นว่ารถไฟน่ะรถอ่า เอ็ม อาร์ ที หรือว่า แอล อาร์ ที บ่ข่อยก็บ่แน่ใจเนาะเดี๋ยวข่อยสิย่างขึ้นไปเบิ่งเนาะ อ่าแล้วจะไปพบกับหมู่อีกผู้หนึงคือคลิปก่อนนี่มีหมู่พาไปเที่ยวเนาะก็สิไปพบกับผู้นั้นแหละเราจะพาไปเที่ยวมื้อนี้อีกเนาะไปเลาะเบิ่งสถานที่ต่างๆ อยู่ที่ตัวเมืองของอ่ามะนิลานี่แหละเนาะโอเค แต่ว่าก่อนอื่นหมดเดี๋ยวนี้ข่อยย่างขึ้นไปอ่าซื้อปี้ขึ้นรถอ่ารถไฟเนาะไปหาอ่าหมู่ก่อนโอเค ไปเลย What are you doing? Playing card?
Yes.
Ah, yes. What's your name?
Francis Desai.
Francis Desa. He's your friend?
Ay, friend mo daw siya.
<laughs> Your friend? No?
Sabi mo
You're not studying today? Or on Sunday you don't study?
picture ka na, te. Birthday mo.
Ah. Bye.
Bye.
<laughs> Bye. See you.
Hey! Hey, what's your name? What's your name?
Hello.
Manimekya! Manimekya!
What's your name?
Oh, what's your name?
What's your name?
What's your name is Dino Lira.
Didonila. Oh.
What's your name? Ken Robert A. Caes.
Oh. So what are you doing here?
Oh, yeah. <laughs>
What are you doing here?
What?
It is school? No?
School.
It's school? Your school?
At Simbahan.
Simba. So you're playing football here? Church? Ah, I see.
<laughs>
See? What's your name, miss? What's your name?
Bigas.
Ita.
Bigas. Bigas.
Ah, Fiska. You too? What's your name?
Rain.
Rain.
Rin. Ah, you, miss? What's your name?
Nicole.
Digo. Ah, you study here? Are you playing football with your friend here?
Mat. Mat.
Mas? Oh,
Mat.
that's why it's Mas.
Mat.
Mas.
Okay.
Apelido niya Samantha Nicole.
Hello.
Huh? What?
Samantha Nicole Kabuba.
Samantha
Apelido ko, Apida T V.
Wow.
Si Tayo mo.
Apelido ko,
Uh-huh.
apelido ko Magnaye.
Yeah.
Si Nicole.
What's your name?
My name is Palamy.
Ken Robert A. Caes.
Say goodbye to camera. Ah.
Ah.
Bye. อันนี้มันความน่าฮักของเด็กหน่อยเนาะอยู่ที่ Hello.
Hi.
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 Hello.
Hello. Hello.
<laughs>
Hello. Hello.
What's your name? What's your name?
Ray.
<laughs>
Raven. Raven.
Get up. What?
What's your name of vlog? What's your name of vlog? Shoutout sa mga mahal ko sa buhay!
<laughs>
What's your name of
Trip Trip I Go.
Trip I go.
Yeah. Yeah, my YouTube channel. You can follow.
Yeah.
Trip I go. Blackpink.
For me, Trip I Go.
Trip I go.
Yeah, this is my channel. Oh, bye bye. Okay, bye bye. See you. Thank you. Goodbye. <laughs> Okay. โอเค อันนั้นเป็นความน่าฮักของน้องๆเนาะอยู่ที่ Philippines อยู่บ่อนที่ข่อยพักไหนไกลๆแล้วข่อยสิย่างออกไปข้างนอกเนาะข่อยคิดว่าน่าจะเป็นฮอมตันเนาะย่างเข้ามานี่นะโอเคเดี๋ยวข่อยกลับออกไปคืนอันนี้มันก็จะมีร้านร้านน้อยๆคือว่า Sari Sari Store เนาะอยู่ข้างล่างนี่นะเป็นร้านขายย่อยนั่นแหละโอเคเดี๋ยวข่อยกลับออกไปคืนก่อนเนาะเดี๋ยวคือทุกคนเห็นนี่แม่นรถจิ๊ปนี่เนาะเป็นเอกลักษณ์ของ Philippines เลยเนาะเพราะว่ามันมีราคาถูกแล้วก็เป็นโดยสารประจำทางอยู่ที่มะนิลาเนาะคือทุกคนเห็นแหละแต่เสียลังไหนโอเค ทุกคนเดี๋ยวขอยางกลับไปซื้อปี้รถไฟกันเนาะขอสิไปสถานที่อีกแห่งหนึ่งเนาะอายาลา this one thank you Thank you วันหนึ่งข่อยไปซื้อเดี๋ยวข่อยลืมเอาเงินทอนเนาะโอเค ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เขาก็ได้ปี้มาละนี่ ไปสถานีอ่าอายาลาเนาะอืมน่าจะแม่นโอเคเดี๋ยวข่อยไปเขาไปขี่รถไฟกันเลยโอเคข่อยก็งงๆกับระบบอยู่เนาะเอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวเราไปถามว่าขึ้นอยู่ไสอายาลาโอเคเดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินทางไปอายาลาเนาะโอเค ทุกคนเดี๋ยวข่อยก็ออกมาแล้วเนาะจากรถไฟ เดี๋ยวย่างขึ้นไปทางเครื่องก่อนโอเค ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ข่อยเลยออกมาจากสถานีรถไฟเลยเนาะเดี๋ยวข่อยเดี๋ยวสอกหาหมู่ก่อนเพราะว่าพวกเรามาถ่าสิพาไปเที่ยวมื้อนี้เนาะโอ้โหเราอยู่ไสโอเคเลยหลังจากที่ข่อยขี่รถไฟมาเนาะนี่เด้เนาะมาพบกันที่เก่าแหละมือมือมือคืนนี้ก็ไปแล้ว
Yeah.
โอเค
Yeah, so this one is uh we call it the M R T. It's actually the first uh train, what is it?
อืม
In the entire Southeast Asia back then. I think it, it's in the nineteen eighties or nineteen seventies. You have to check that out.
อืม
So it's old.
อ๋อ
It's old.
it's old <laughs> โอเค แล้วบอกว่าเป็น เอ็ม อาร์ ที ที่ว่าเก่าแก่เนี่ยที่สุดแต่อยู่อยู่ในเขตอ่าเอเชีย <laughs> Southeast Asia โอเคก็แม่นเนาะเกิดมามาหนึ่งคนข้างงงๆหน่อยหนึ่งโอเคแต่ตอนนี้เฮาสิย่างไปมากาตีเนาะไปหากินข้าวเช้ากันก่อน
Southeast Asia.
เดี๋ยวหลังจากนั้นเบิ่งเนาะว่าเฮาสิไปไสกันต่อ โอเค let's go โอเค ตอนนี้เฮาย่างเข้ามาทางด้านในของอ่า what they call this
This mall is Glorieta.
building? อ่า
And then
เป็น mall เนาะเป็น
it's uh
ศูนย์การค้า
yeah, it's uh con- it's connected to different malls. So we have uh we're going to Greenbelt now
อืม อืม
because there's like a church there and maybe there's a mass.
อื ม
So you guys can check out in
เราบอกว่าห้างห้างตัวนี้มันเชื่อมต่อกับห้างตัวอื่นนำเนาะแต่เดี๋ยวนี้เราจะไปห้างที่ชื่อว่า Green Belt
Yeah, Greenbelt.
Green Belt โอเคแล้วสิไป กินข้าวอยู่พุ่น
And then there's another mall, S M Makati, and then Landmark.
อืม
So it's really like different malls connected with each other.
อ่าโอเค มันเป็นเขตเพื่อนว่าเป็นเขตเศรษฐกิจอ่าเป็นตึกเพื่อนว่ามาคาตีเนาะเป็น business area โอเค เดี๋ยวเป็นจังไดเฮาย่างไปต่อ เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเนาะโอเค ทุกคนหลังจากนั้นเฮาย่างออกมาทางส่วนเบื้องหนึ่งเนาะนี่ก็เห็นทางลุ่มนี่จะเป็นรถจิปนี่เนาะเขาสามารถเห็นรถรถจิปนี่ได้อยู่ทุกสถานที่เลยเนาะอยู่ที่มะนิลานี่นะส่วนใหญ่เนาะคันหนึ่งสองคันเนาะคันที่สามจิปนี่ที่ข้อยขี่ตอนมื้อวานนี่เนาะโอเคมื้อนี้ลองเบิ่งว่าสิได้ขี่จิปนี่บ่ราคามีแต่เพียงแต่เก้าเปโซเนาะเป็นประสบการณ์อันดีเนาะเดี๋ยวเฮาย่างไปต่อ โอเค หลังจากเฮาย่างลงมาเนาะเราก็ connect มาอยู่ที่สถานที่แห่งนี้แหละข้อยก็บ่ฮู้ว่าสถานที่แห่งนี้ว่ามีชื่อว่าแนวใดเนาะเดี๋ยวสิให้เจ้าของหรือว่าเป็นอ่าเอิ้นว่าเอ่อ host เพิ่นเป็นอธิบายเนาะโอเค Tell me about this place.
Ate Bay Maimi, there's nothing to explain.
<laughs>
No, <laughs> no, actually, this place is just like a normal park, and because this is the business district, right?
Oh, really? อ่า โอเค อ่า
Sometimes some people want to rest.
โอเค เดี๋ยวจะเบิ่งให้เบิ่งปลาปลาเนาะทุกคนเห็นบ่ปลาทองปลาคำนี่แหละข้อยก็บ่ฮู้เนาะนี่เด้เดี๋ยวเฮาย่างต่อย่างต่อมันเป็นแบบสวนสาธารณะเด้อทุกคน
You have to walk there.
เฮาจะย่างไปโบสถ์เนาะอยู่นี่เนาะเขามีจะมีโบสถ์อยู่นี่เพราะว่าส่วนใหญ่เฮารู้อยู่แล้วเนาะอ่าอยู่ Philippines ส่วนใหญ่คน Philippines เขาเป็นอ่า
Christian Catholic.
คริสเตียน
Yeah,
อ่ะ how how you can you understand?
yeah, Christian,
And
uh, Catholic.
Catholic อันนั้นเขาจึงส่วนใหญ่จะเป็นโบสถ์เนาะ
Because uh because the Philippines is the only uh, country in Southeast Asia
อ่า อืม
that has been colonized by the Spaniards
อืม
who bring who brought us uh, Catholicism.
เอ่อเราบอกว่าเพราะว่าประเทศ Philippines เป็นเพียงประเทศเดียวอยู่ในอาซีตะวันออกเฉียงใต้นะที่ถูกเขามายึดครองโดยประเทศสเปนตอนนั้นเนาะเขาก็เลยนำเอาศาสนานี่แหละอ่าคริสเตียนเนาะคริสแล้วก็เป็นคาทอลิกเข้ามาเผยแผ่ส่วนใหญ่คน Philippines เกือบว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นแหละก็ถือศาสนาเป็นคริสเตียนเนาะดังนั้นแล้วจะมีโบสถ์เป็นส่วนใหญ่ต่างจากอยู่ลาวกับอยู่ไทยเนาะอยู่ไทยก็จะเป็นวัดแม่นบ่เฮาเพราะว่าเฮาเป็นชาวพุทธเนาะโอเคแต่อย่างไรก็ตามเฮามาเที่ยวประเทศ Philippines เฮาก็ต้องได้ไปเบิ่งโบสถ์อยู่ลีเนาะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ว่าเฮาก็บ่ค่อยได้เห็นง่ายเนาะอยู่ที่ประเทศอื่นเนาะ
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
โอเค แล้วตอนนี้ข่อยได้ย่างมาฮอดอยู่ที่อ่าเขตเอิ้นว่า business area หรือ business district เนาะเป็นบ่อนที่ว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจเนี่ย มันจะมีเป็นห้องการห้องหยังเขาจะจัดใส่อยู่นี่เนาะเดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งวิวทางด้านหลังว่าเป็นจั่งใดเด้เห็นบ่ก็มีตึกสูงแล้วก็มีห้องการต่างๆเนี่ยเพราะว่าเขาจะจัดเป็นระเบียบเนาะเอ่ออยู่บ่อนใดเป็นโซนที่ว่าเป็นห้องการเฮ็ดธุรกิจต่างๆเนาะแต่ตอนนี้เขากำลังย่างนี่แหละทำกลางอยู่ใจกลางเมืองมะนิลาเลยแหละตอนนี้เนาะโอเค เสียงค่อนข้างจะบนนิดหนึ่งเนาะแต่ว่าก็เดี๋ยวขอสิพยายามบอกดังๆให้ทุกคนได้เห็นกันเนาะเออให้ทุกคนได้ยินเนาะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เฮาย่างไปทางหน้ากันก่อน แล้วเฮาย่างลงเมื่อเฮาย่างลงมาอยู่ที่เพิ่นว่าอยู่ใต้ดินนี่เนาะอยู่สถานที่เฮาจะย่างออกไปอีกส่วนหนึ่งของเบื้องทางที่ข้อยถ่ายรูปเบิ่งนี่เนาะมันก็จะมีศิลปะอยู่นี่เห็นบ่ทุกคนจะเบิ่งเลยเนาะอยู่เพดานเออเป็น art เห็นบ่งามเลยเนาะเห็นบ่ทุกคนก็เขียนใส่ว่าอ่า Paseo de Rosas เดี๋ยวเราจะย่างไปอ่าอีกเบื้องหนึ่งของอ่า Makati เนาะเพื่อเราจะไปเบิ่งว่าศิลปะต่างๆมันมีอยู่แต่ละสถานที่เป็นแนวใดเนาะทีนี้หลังจากเฮาย่างขึ้นมามื้อหนึ่งเฮาย่างขึ้นมาจากที่ข้อยเบิ่งมันศิลปะอันบ่เป็น art นะแต่ขึ้นมาทางเทิงมันจะเป็นลักษณะนี้เลยเห็นบ่ทุกคนอยู่ข้างล่างมันจะเป็นตึกอาคารบนอ่าห้องลาห้องการต่างๆเนาะเขาจะจัดเป็นระเบียบอยู่วันนี้เนาะโอเค อันนี้เป็นชื่อว่าอยู่ใจกลางเมืองของอ่ามะนิลาเลยเนี่ยเนาะเด้ทุกคนแต่ว่านี่ก็จะเป็นอารายา Avenue right อันนี้เป็นถนนอารายาเนาะอันนี้ก็เป็นรูปปั้นโอเค เดี๋ยวสิเฮ็ดให้สามร้อยหกสิบองศาให้ทุกคนเบิ่งเลย
Fresh air.
Fresh air ว้า
<laughs>
fresh air area โอเค เดี๋ยวเราย่างไปต่อเนาะหมายถึงว่ามื้อนี้เป็นวิดีโอเป็นคลิปที่จะพาทุกคนอ่าเลาะเที่ยวอยู่ในเมืองมะนิลานี่แหละเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะ